วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดลุงคริสนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมาซื้อของนะคะ ให้ลุงคริสนะคะ เป็นอะไรนั้นนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ เราอวยพรค่ะ To you Birthday Happy birthday พรค่ะ สุขสันต์พรค่ะ
Okay, Zurich, Switzerland. So we are happy for Chris and his wife is somewhere here. Okay, and actually they are helping today with the cost of the food, and they have given the Mister Uh, Mister Donut or this, all this they have bought, and so today they are blessing us. So we also want to bless them. Okay? Father, we thank you for Chris and his life and these forty-seven years you have been with him. We thank you that we can say happy birthday, because he's a blessing to us and to many. So we thank you, Lord, for him. In Jesus' name, amen.
วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดลุงคริสนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมาซื้อของนะคะ ให้ลุงคริสนะคะ เป็นอะไรนั้นนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ นี่นะ Music นะคะ Music Music โอ้นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้โห อันนี้เป็นร้านขายกีตาร์ที่อุบลนะคะ ชื่อร้าน เอส พี Music นะคะ พอดีน้องเขานะคะ ที่สอนลุงคริสเล่นนะคะเขาแนะนำมา นี่ค่ะ โอ้โห ดูนะคะ นี่ค่ะ กีตาร์เต็มเลยค่ะ ลุงคริสอยากได้ค่ะ ก็คือความจะทำความฝัน จะทำความฝันของป้าให้เป็นจริงนะคะ คือ
เดี๋ยวรอฝั่งนู้นนู่น
คือเราฝันว่าอยากจะได้แฟนเล่นกีตาร์เป็น <laughs>
ขอบคุณมากครับ จะรอฝั่งนู้น
แกก็มาหัดเล่น
อ่าได้ได้ได้ Connect with amplifier อ่า
Amplifier. Oh, okay. ไม่มี amp ไม่มี amp. Okay.
I think I think uh
I think so.
this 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 is uh, probably for him.
And big, big size, small size,
Inside เออนี่ jumbo size
jumbo.
อ่า
Uh-huh.
You check the standard size. The jumbo size is twenty-two.
And me jumbo size
Uh, yeah, yeah, yeah.
big.
I think you, you should jumbo size. This one jumbo size.
Yeah.
This one jumbo size. You just get about we call cutaway. We call cutaway. We call jumbo size. สูง
And
Uh, ah, this one jumbo size.
and the strings,
พี เอส พี เอส Music นะคะ ที่อุบลนะคะ มีร้านมีกีตาร์เยอะเลยนะคะ
Uh, I I recommend
มีทุกรูปแบบเลยนะคะ
อ่า
The brand.
แบรนด์นี้แบรนด์
อันนี้ให้ลุงคริสเขาเลือกนะคะ
Carlos brand. Very very cheap price. Because I
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
as you know well that the
ค่ะ ซื้อไปเรียนนะคะ ซื้อไปเรียนนะคะ
now economy
ราคาก็
because economy
น่าจับจองซื้อหานะคะ ไม่แพง
Take a seat. Yes.
อันนี้เปิดปิดกี่โมงคะ
เอ่อวันธรรมดาจะปิดหกโมงครึ่งฮะวันเสาร์อาทิตย์ปิดห้าโมงครึ่ง
ค่ะ อ๋อ เปิดละคะ
เปิดประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมง
โอเค
อันนี้เป็น bone or plastic?
No, plastic.
พลาสติก เพื่อนบอกว่าเป็น bone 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 ดีกว่า
Bone ดีกว่าใช่ ไหม better ใช่ไหมอ่ะ A little bit
A little bit.
อ่า little bit different.
Okay, can change?
อืม sure. Can change, change. Don't trust me, you can play by yourself.
I have to surprise.
อ่าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
ขออีกรอบหน่อยได้ไหมคะ ขออีกรอบหน่อยอ่ะ ว้าว เสียงดีมากเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้ลุงคริสกำลังเลือกนะคะว่า
Wow. Okay.
จะเอาแบบไหนให้ เสียงดี อันนั้น
Very nice.
อันนั้นอยู่ใน record เลือกไปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะดูอีกอันนะคะ
อ่า
เพื่อเปรียบเทียบ
And this what what different? Jumbo size, same same.
If you trust me นะ
Yeah.
this one is better
Yeah.
because uh, acoustic guitar, yes, sound from this one, from from inside,
Yeah. Yes. Yes. Uh-huh.
we call sound hole, from sound uh, sound from this one is to the full, it's full.
ที่นี่นะคะเขามีอุปกรณ์อื่นด้วยนะคะ มีทั้งไม้กลอง คือเป็นเกี่ยวกับ music นะคะ เกี่ยวกับเครื่องเครื่องเล่นดนตรีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหมดเลยนะคะ มีหมดเลยร้านนี้นะคะ เมื่อกี้ก็มีเขามาซื้อไม้กลองไปนะคะ แล้วก็ตอนที่ลุงคริสเข้ามานะคะ ก็มีน้องสองคนนะคะ มาเอากีตาร์ไปคนละตัวสองตัวนะคะ เนี่ยค่ะ
One, one, two, three. Okay.
อ่า
ค่ะ ก็สรุปนะคะ
ดาราดารา
ก็สรุปนะคะ พาลุงคริสมาซื้อกีตาร์วันเกิดนะคะ ป้าเพชซี่ดันเอาไปด้วยนะคะ
อ๋อ
ถูกใจค่ะ และถูกมากเลยนะคะ
<laughs>
ร้าน เอส ซี Music
พี เอส
อ่า ร้าน พี เอส Music
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะ
เออเปลี่ยนชื่อให้ให้ร้านใหม่นะ
ไม่เป็นไรฮะ
ลูกค้าเข้าตลอดเลยนะคะ ขายถูกมากเลยนะคะ ใครที่อยู่อุบล
เพราะเพราะพวกหนูมาซื้อยิ่งเฮง
ใช่ค่ะ นี่ก็คนแนะนำมานะคะ
<laughs>
เขาบอกว่า
อ่าขอบคุณมากลูก
ใช่ค่ะ ถ้าจะซื้อกีตาร์นะคะ ก็มาที่ พีเอส
เออมาเลยฮะมาแล้ว
พี เอสได้เลยนะคะ พี เอส Music นะคะ
ครับพวกโรมันต่างๆมานี่แหละครับ
นี่ ของป้าเป็นไม้แท้นะคะ อันนี้นะคะ ไม้มะฮอกกานีค่ะ
Oh, small.
ส่วนของลุงคริสเป็นไม้อะไรนะคะลิ
ลินดินครับ
ลิดินนะคะ ดูนะคะโหเสียง เดี๋ยวเราก็จะเปิดคอนเสิร์ตกันแล้วนะคะ เราจะไม่ทำอาหารแล้วนะคะ เราจะเปิดคอนเสิร์ตเล่นกีตาร์โชว์ เอฟ ซี แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากเล
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ พี เอส Music ค่ะ
ค่ะ พี เอส Music นะคะ ที่อุบลนะคะ ถนนอะไรนะคะ แถวนี้
ถนนราชบำรุงค่ะ
มา Google ได้เลยนะคะ นี่นี่ก็เปิด Google มา
ได้เลยค่ะมีอ่าค่ะ
หนูหนูเดี๋ยวมันมีที่สังเกตหนึ่งหนูมาเที่ยวห้วยวังนอง
โอ้ที่ห้วยวัง
เคยไหม
ห้วยวังนองค่ะ
ห้วยวังนองสถานที่ท่องเที่ยวลูกหนูนี่หนูตรงมาหนูก็มานี่ก็ได้ใกล้ๆนี่ลูกประมาณสัก
อ๋ออยู่กัน อ๋อ หรือว่ามาจีพีเอสก็ได้ค่ะ
สองร้อยเมตรกว่า
พวกหนูก็มาใช้ Google มากันค่ะเนี่ย
อ่าก็ดีลูกอ่า
มีดีมากเลยค่ะ ลง จี พีเอส
เนี่ย
ไว้อย่างเงี้ยดีมากขอบคุณ
มันสถานที่ท่องเที่ยวห้วยวังนอง
อ๋อห้วยวังนอง
อ่า
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณลุงขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกยินดี
ขอบคุณค่ะ
ผมยังไม่ได้เช็คว่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวเช็คให้
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดี
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ระวังรถด้วยลูก
จ้า จ้า